สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ เนื้อหาส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่อง Berserk of Gluttony หรือชื่อไทย จอมตะกละดาบคลั่งซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่ เจ็ดถึงเก้า เลยนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ผมจะหยิบยกเนื้อหาตัวที่น่าสนใจ ตรงไหนที่มีในนิยาย แต่ไม่มีในอนิเมะนำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเพิ่มข้อมูลให้กับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ให้มากขึ้นครับ แต่ก่อนที่คุณจะไปรับชมเนื้อหาด้านใน ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อผมและทีมงานจะได้มีแรงทำคลิปต่อไป และถ้าใครนะครับ อยาก support ค่าข้าว ค่ากาแฟพวกผม ตอนนี้ช่องผมนั้นมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้ว มาดูเด็กกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เอาละไปเข้าเนื้อหาก่อนเลย ก่อนอื่นนะครับ มันจะมีช่วงเนื้อหาระหว่างตอนที่หกและตอนที่เจ็ดที่ตัวอนิเมะไม่ได้ใส่เข้ามา โดยตัวอนิเมะได้ตัดออกไป ตามจริงแล้วนะครับ เฟดกับไม้น่ะ ได้แวะพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านอันอุดมสมบูรณ์ ที่เต็มไปด้วยทุ่งข้าวสาลี ราวกับว่าหมู่บ้านแห่งนี้ ได้พัฒนาความเป็นอยู่ได้ดีมากๆ ทุกแห่งเต็มไปด้วยกังหันน้ำ และจะได้ยินเสียงโม่หิน ที่ใช้ในการบดแป้งสาลี ทำให้เรารู้ได้เลยว่าหมู่บ้านอันห่างไกลนี้ไม่ประสบปัญหาขาดแคลนอาหารเลยแม้แต่น้อย นอกจากเกษตรกรรม ก็ยังมีการทำปศุสัตว์ ทั้งการที่มีวัวและหมูกินหญ้าเห็นอยู่ทั่วไปตามทุ่งหญ้า โอ้ เล่ามาตั้งนานนะครับ ลืมบอกชื่อหมู่บ้านไปเลย หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่าซุย เป็นหมู่บ้านที่บรรดาเหล่านักรบ ที่กำลังเดินทางไปล่ามอนสเตอร์ที่กาเลีย จะแวะพักเติมเสบียงกัน เรื่องเล่าอาจฟังดูดีครับ แต่เบื้องหลังของหมู่บ้านนี้ช่างน่าหดหู่ เริ่มจากเมื่อราวๆห้าสิบปีที่แล้ว พื้นที่แห่งนี้ก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนอย่างปัจจุบัน โดยที่มาก็มาจากการที่มีน้ำทะลักเข้ามา และพืชสีเขียวก็ถูกเลี้ยงดูโดยแหล่งน้ำที่ทะลักเข้ามานี้ และมันก็ทำให้ผู้คนเริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐาน เมื่อมีคนมารวมตัวกันมากขึ้น ก็ก่อกำเนิดเป็นหมู่บ้านขึ้นมา โดยที่มาของน้ำที่ก่อกำเนิดความอัศจรรย์นี้ มันคือ monster ครับ เป็น monster ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่มาก และยังกินจุอีกด้วย ตามตำนานได้บอกว่ามันเป็น monster ที่หลายร้อยปี ถึงจะกินอาหารสักครั้ง แต่จุดสำคัญคือมันกินจุครับ กินเยอะมาก และเพื่อที่จะกินครั้งเดียว แต่กินให้ได้มากที่สุด มันเลยเลือกใช้วิธีที่ต้องอดทน และนั่นก็คือมันให้หมู่บ้านแห่งนี้ยืมพลัง ด้วยแหล่งน้ำที่มันให้มาจะเป็นสิ่งที่ล่อลวงมนุษย์ให้เข้ามาอยู่รวมกัน และที่สำคัญ monster ทุกประเภทนั้นยังชอบมนุษย์เป็นอย่างมาก ชอบในที่นี้หมายถึงชอบที่จะกินมนุษย์เป็นอาหาร และนอกจากนี้นะครับ พลังจากแหล่งน้ำนี้ มันยังมีพลังอีกอย่างที่ทำประโยชน์ให้กับผู้ใช้ นั่นคือมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เมื่อใช้น้ำในการดื่มกิน จะทำให้มนุษย์เหล่านั้นตั้งท้องลูกเป็นลูกแฝดซะส่วนใหญ่ ซึ่งนี่ก็เพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารที่มากขึ้น สุดท้ายก็เช่นเดิมนะครับเล่ามาตั้งนานลืมบอกชื่ออีกแล้ว monster ที่มีพลังมหาศาลแบบนี้ในนิยายแปลไทยได้แปลชื่อมันไว้ว่ากลืนนคร เอาละครับมาเข้าสู่เนื้อหากันครับผมตอนที่ เจ็ดถึงเก้า สำหรับการฝึกฝนของเฟดที่ได้อารอนมาช่วยสอนให้นั้นมันเป็นการฝึกที่หนักเอาการเลยทีเดียวเพราะการฝึกนี้เป็นการฝึกหนักที่ต้องยัดสิ่งที่ต้องใช้เวลาเรียนสามปีให้จบภายในสามวันเลยทีเดียวครับผม โดยที่ทำแบบนี้ได้ส่วนหนึ่งก็มาจากค่า status ที่เกินสองล้านของเฟดและนอกจากนี้ก็ยังมี skill ฟื้นฟูอัตโนมัติมาช่วยเสริมตรงนี้อีกด้วย สำหรับค่า status ของอารอนบาบาทอสตัวเขานั้นมีเลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบพลังกาย สามล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พัน พลังโจมตี สามล้านแปดแสนห้าหมื่นหกพัน พลังเวท สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน จิตใจ สามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน และความว่องไว สี่ล้านเก้าหมื่นแปดพัน ครับ ส่วน skill นะครับเฟดมองไม่เห็นเพราะอารอนนั้นมี skill อำพรางเอาไว้ และอารอนนะครับเขายังได้สอนที่เกี่ยวกับการตอบโต้คนอื่นในกรณีที่โดนใช้ skill ตรวจสอบใส่ตนเอง คือการปล่อยพลังเวทออกมาจากร่างกายซึ่งถ้ากะจังหวะให้ดีแล้วแล้วก็จะทำให้อีกฝ่ายหน้ามืด และใช้ skill ตรวจสอบไปไม่ได้ชั่วคราวและสมัยนี้นั้นคนที่ทำแบบนี้ได้ก็มีอยู่ไม่ค่อยเยอะ สำหรับตัวอารอนนะครับเมื่อก่อนเขาก็ได้ฉายาว่าเคนเซจากพระราชา เคนเซ คือฉายาที่มอบให้กับผู้ที่ปราบปราม monster ระดับมงกุฎได้อย่างมากมายและเสียสละเพื่อเมืองหลวงมาอย่างยาวนาน แต่อารอนก็ได้บอกว่าตนเองนั้นได้สูญเสียคุณสมบัติของเคนเซไปแล้ว ซึ่งเฟดได้คิดว่าบางทีอาจเป็นเพราะอารอนต้องสูญเสียครอบครัวไป โดยได้ฉายานี้กลับมาแทนนะครับผม สำหรับฉากที่ไมค์ได้ถามว่าจะให้เธออยู่ปกป้องหมู่บ้านแทนก่อนไหม ราคาค่าทำงานคือห้าสิบเหรียญทอง แต่ในนิยายนะครับไมค์คิดราคาแค่ห้าเหรียญทอง แต่เป็นตัวของอารอนเองนี่แหละครับที่บอกว่าถ้าจ้างนักรบอย่างเธอเพียงแค่ห้าเหรียญทองได้ก็ถือว่าถูกมาก ถ้าตนได้เฟดทำตัวได้ที่ปราสาทเสร็จจะให้เป็นห้าสิบเหรียญทองเพราะที่ปราสาทมีเงินของอารอนเก็บไว้ที่นั่นอยู่นั่นเอง สำหรับการที่อารอนบอกว่าตนเองได้ทะลวงขีดจำกัดแล้วนั้นความหมายในเรื่องนี้ก็คือมนุษย์ในอนิเมะเรื่องนี้พออายุมากขึ้นสังขารก็เริ่มโรยลาไม่ว่าจะปราบ monster ไปเท่าไหร่เลเวลก็จะไม่เพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ขีดจำกัดของเลเวลนั้นจะขึ้นอยู่กับบุคลิกตั้งแต่เกิดมา และจะไม่สามารถเพิ่มเลเวลไปมากกว่านั้นได้ แต่การที่สามารถก้าวข้ามสิ่งนั้นได้นั้นและเพิ่มเลเวลได้จะเรียกว่าการทะลวงขีดจำกัด ซึ่งตัวของอารอนนั้นการทะลวงที่ได้มาทำให้เลเวลปัจจุบันนะครับขยาย cap มากกว่าเดิมถึงสิบเท่า และตามตำนานก็มีนักรบอยู่น้อยคนนักที่จะสามารถทะลวงขีดจำกัดของตนเองได้ ในฉากถัดไปนะครับ ก่อนที่จะมาถึงหมู่บ้านของไมค์ตามจริงแล้วเฟดได้ถามถึง skill มหาบาปอีกด้วย ซึ่งไมค์ได้ตอบว่า skill ตะกละเป็น skill มหาบาปที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะมันเป็น skill เพียงหนึ่งเดียว ที่สามารถทะลวงแนวคิดเกี่ยวกับเลเวลได้ ซึ่งแนวคิดนี้ก็เป็นแนวคิดที่พระเจ้ากำหนดไว้ แต่จะทำแบบนั้นได้ จิตใจผู้ถือครอง skill จะโดน skill ตะกละกลืนกินไปซะก่อน นอกจากนี้ไมค์ยังเสริมเพิ่มเติมว่า เพราะเฟดถามถึง skill โทสะที่ไมค์ครอบครองอยู่ ว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่ skill โทสะนั้นมีอยู่ลำดับที่สี่ ที่เหนือไปกว่านั้นก็มีราคะกับโลภะตามลำดับครับผม ท่าไม้ตายของกรีดในรูปแบบเคียว นี่คือการโจมตีทีเดียวปลิดชีพ เป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Deadly Inferno ท่านี้ถ้าหากฟันเข้าไปตรงที่ที่รวมพลังเวทแล้วแล้วก็ ต่อให้เป็นศัตรูแบบไหนก็ต้องตายอย่างแน่นอน เพราะมันคือคำสาปที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งฝังอยู่ในเคียวยักษ์ ที่จะแพร่กระจายไปทั่วร่างจนทุกอย่างเน่าสลาย ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตที่โดนเข้าไป จะมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งแค่ไหน ก็ไม่มีทางขัดขืนได้เลยครับ เมืองป้อมปราการที่คอยปกป้องชายแดนอยู่นั้น ที่นี่จะมีความโกลาหลอยู่สองชนิด คือความโกลาหลขนาดเล็ก และความโกลาหลขนาดใหญ่ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกส่งมาจากเมืองหลวง จะมาเพื่อทำการควบคุมความโกลาหลขนาดใหญ่ ซึ่งมันมีชื่อเรียกว่า Death Parade จำนวนของ monster ที่เข้ามาโจมตี มีจำนวนมากกว่าหลายหมื่นตัว ซึ่งถ้าเป็นปาร์ตี้ธรรมดา คงโดนฝูง monster กลืนหายภายในพริบตา ส่วนความโกลาหลขนาดเล็ก จะมี monster น้อยกว่า แต่ถึงจะบอกว่าน้อยกว่า ก็มีจำนวนหลายร้อยตัว ดังนั้นนักรบทั่วไปจะรวมตัวกันเป็นปาร์ตี้ขนาดใหญ่ เพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ และคนที่นำปาร์ตี้นั้นก็จะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่เคยทำงานให้กับเมืองหลวง หรืออดีตนักรบศักดิ์สิทธิ์ที่พ่ายแพ้ให้กับการต่อสู้ที่โหดร้ายในเมืองหลวง หรือจะเรียกง่ายๆว่าแพ้มาจากสงครามกลางเมือง และเมืองป้อมปราการบาบิโลนแห่งนี้ ได้แบ่งเขตออกเป็นสามเขต ทิศใต้ เขตกองทัพ เป็นที่พักของคนในกองทัพ และอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากเมืองหลวง รวมไปถึงเหล่าทหารรับจ้างในพื้นที่ ทิศตะวันออก เขตการค้า จะมีร้านขายอาวุธ ร้านอาหาร ร้านเหล้า และอื่นๆมากมาย ไม่ต่างจากเมืองหลวงเลยทีเดียว และทิศตะวันตก เป็นเขตที่อยู่อาศัย ในเขตนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโรงแรมชั้นสูงให้กับผู้เข้ามาพักอาศัย และนี่คือเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ของเนื้อหาส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของจอมตะกละดาบคลั่ง หรือ Berserk of Gluttony ซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่ เจ็ดถึงเก้า รวมกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ย้ำอีกครั้ง ถ้าท่านผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ กระผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ